Health Plus Channel.
รายการ The Secret เป็นรายการที่จะช่วยให้คุณอย่างรู้โชคชะตาอนาคต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้รวย และเฮงได้อย่างที่คุณต้องการ จากสุดยอดนักโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ หมุนเวียนสับเปลี่ยน อาจารย์เจนหยานทิพย์สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรม อาจารย์ธนู สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เซียมสี่พุทธ ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อาจารย์โกวิทรอดเรือง สุดยอดบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์กิติแอสโตร สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านดวงพิชัยสงครามและศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์ฤกษ์วรจิต สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่วิญญาณ การดูดวงแบบพม่าโบราณ และการปรับฮวงจุ้ยแบบประยุกต์ ดำเนินรายการโดย พิธีกรอารมณ์ดี กฤษพลวิเวกชวิน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตราพีระมิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะโรคแทรกซ้อน เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โทรเลย 024529166 024529388 0827825933-35 หรือ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0880224725
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 8 เมษายนนะครับใกล้ทุกทีนะฮะไม่กี่วันนะฮะก็จะถึงเมษายนนะฮะเขาเรียกว่าช่วงสงกรานต์ไทยนะครับ13 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ7วันอันตรายฮะเปลี่ยนแนวคิดใหม่เป็น 7 วันสบายๆครับวันนี้ผมกฤษพลวิเวกชีวินครับมาทำหน้าที่ดำเนินการเช่นเคยครับเสาร์อาทิตย์8โมงถึง9โมงครึ่งครับจันทร์ถึงศุกร์7โมงถึง8โมงครึ่งครับ7กูรูของเราเชื่อว่าเป็นสุดยอดในแต่ละศาสตร์เลยแน่นอนฮะหลากหลายเรื่องราวการดูดวงการเป็นนักโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราครับแน่นอนฮะกูรูของเราประจำวันอาทิตย์ฮะอาจารย์ฤกษ์วรจิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
7วันอันตรายเป็น7วันสบายๆเปลี่ยนมุมมองใหม่
ครับ ไม่รู้จะสบายหรือเปล่า
ปีนี้หนักใช่ไหมอาจารย์
แต่พยายามเปลี่ยน
หนักใช่ไหม
คือต้องบอกกันอย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2555 ถึง
ครับ
1 เมษายน 2556 นะครับ
ครับ
ซึ่งเราได้คุยกันมาตลอด เราคุยกันก่อนหน้านั้นด้วย
อ่าฮะ ครับอาจารย์
นะครับ ว่าตั้งแต่วันที่ 1 ไปแล้วเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีดาวเสาร์ ดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในโคจร
ครับ
นะครับซึ่งเป็นดาวเสาร์อยู่ในโคจรวินาศ
อืม
หรืออยู่ในโคจรหายนะ
ครับ
ตามตำราพม่าโบราณ
อือฮึ
ซึ่งเป็นพม่าเดินดวง
ครับครับ
นะครับเป็นพม่าเดินดวงคือคำนวณจากดิถีของการ
อือฮึ
ตั้งศาลหลักเมือง
อืมอืม
นะครับเมื่อดาวเสาร์เข้าสู่โคจร
ครับ
สิ่งที่มันจะมาเกิดขึ้นกับประเทศไทยก็มีหลายแนว
อืมอืมอืม
นะครับแนวหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะมีการสูญเสียบุคคลสำคัญในประเทศ
ครับ ครับอาจารย์
นะซึ่งเรากล่าวกันนะครับบุคคลที่มีชื่อเสียง
ครับ
บุคคลสำคัญต่างๆนะครับพระเกจิอาจารย์ผู้ใหญ่
อะฮะ ครับครับ
นะครับซึ่ง จริงๆแล้วในเรื่องการสูญเสียเราคงห้ามไม่ได้
อืมอืม
แต่บางครั้งเนี่ยการ สูญเสียนั้นอาจจะไปแลกกับบางสิ่งบางอย่าง
อืม
นะครับซึ่งทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีได้
ครับครับ
นะครับการสูญเสียเกิดขึ้นหนึ่งละสอง
อือฮึ ครับ
นะครับภัย
อืม
อันเป็นที่น่าตกอกตกใจ
ภัยธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติก็ได้
อือฮึ
นะครับภัยจากน้ำมือมนุษย์ก็ได้อย่างเช่น
อืมน่ากลัวที่ผ่านมา
ภัยระเบิด ไฟไหม้ที่เราคุยกันฮะเราคุยกันวันที่ 23 กุมภา
อืม ครับ กุมภาพันธ์
นะครับไฟไหม้
อะฮะ
พลุระเบิดที่
ครับ สุพรรณบุรีครับอาจารย์
สุพรรณบุรี นะครับพอ 31 มีนาซึ่งจะเข้า
ครับอืม
1 เมษาปุ๊บ
อะฮะก็
ระเบิดที่
ที่ภาคใต้
ลีการ์เด้นนะครับแล้วก็เป็นระเบิดใหญ่
อาครับผม อืมๆ
อันนี้เราทำนายล่วงหน้า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในปีนี้
ๆอือฮึ
นะครับวันที่ 13 14
อืม
15 นะครับ นางสงกรานต์ชื่อนางกิมิทาเทวี
เทวีอาๆ
นะครับมือขวาถือพระขันมือซ้ายถือพิน
อืม ครับ
นะครับสายญาติเบิกพระเนตรคือสายัญาติลืมตา
คร บๆอืมๆ
นะครับซึ่งทรงอาภรณ์บุษราคำทั้งองค์
อือฮึ อืม
นะครับทรงกงกลนีและทัดดอกพาหุรัต
อืม
อันเนี้ย
ครับ
พายุจะแรงมาก
โอ้ตายแล้ว
ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่า
มาแล้วนี่เมื่อคืนนี่ก็มาแล้วอะ
ท่านผู้ชมทางบ้าน
อะฮะ ครับ
นะครับจะต้องระวังเรื่องภัยจากพายุ
อืม
เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับเจอพายุใหญ่อย่าทูสี
ครับ อืมจอดเลย
ดันทุลัง จอดในที่อยู่ไกลต้นไม้ใหญ่ที่สุด
อือฮึอืมๆ
ไกลจากป้ายโฆษณาที่สุด
อืม
นะครับเห็นท่าไม่ดีก็เอาดูดีๆก็แล้วกัน
เดี๋ยวนี้ป้ายโฆษณาเจอลมใหญ่ๆมันนานอาจารย์
มันนานแล้ว
หักแล้วแถวรังสิตอะฮะผมป้ายถ้าเกือบ10เมตรอะร่วงลงมา
นะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับซึ่งภัยพายุเราได้กล่าว
อืม
กันแล้วนะครับแล้วปีนี้
ครับ
นะครับช่วงกลางปีเนี่ยจะแห้งแล้ง
อือฮึ อือฮึ
ปลายปีจะมีฝนหนัก
อืม
นะครับจะมีมรสุมเยอะ
นี่ก็แล้งแล้วนะน้ำก็หมดคลองแล้วอะ
แล้ง สุดๆ
ไม่น่าเชื่อนะ
คือจะแล้งคือน้ำจะหายไปเลย
เออไม่มีน้ำเลยอะ
แต่เวลามาเนี่ย
โอ้โฮเอาไม่อยู่
ไม่ลืมหูลืมตาคือฝนตก3 วัน 3 คืนไม่หยุดอย่างเงี้ย
เมื่อคืนนี้ก็หนักอาจารย์เมื่อวานเนี่ยโอ้โฮนะผมไประยองโอ้โฮทั้งตลอดทางเลยแล้วฟ้ามันทำไมแรงอะไม่เคยเห็นว่ามันมาแบบฟ้าผ่าจะแรงมากถี่มากอะ
ครับ ถูกต้องครับ คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ
น่ากลัวอะ
พอเข้าปี
อะฮะ
2012 นะครับซึ่ง โลกเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากพายุสุริยะ
ครับ อืมๆ
พายุสุริยะเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของค่าอิออน
อืม
หรือค่า electric
ครับ
ค่าไฟฟ้าการเดินไฟฟ้าในอากาศเนี่ย
อะฮะ
เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
โลกเราเนี่ย นะครับอุณหภูมิฤดูกาลทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย
อือฮึ อืม
คือหลายๆซึ่งหลายๆประเทศตอนนี้กำลังประสบปัญหา
ครับ ครับแน่นอนครับ
อยู่ๆหิมะตกแบบเฮ้ย มันไม่เคยตกมา
อา
50-60 ปีไม่เคยตก
อือฮึ
แต่ทำไมเนี่ยในช่วงเดือนนี้ทำไมถึงตก
อา
เหมือนเราสมัยก่อนเมื่อปีที่แล้วปี2554เนี่ย
ครับ
ก่อนที่น้ำจะท่วม
อะฮะ
หนาวเดือนไหน
อาใช่
มีนา
มีนาใช่
เฮ้ยทำไมมีนามันถึงหนาวได้ขนาดนั้นเรากรุงเทพเรายังหนาวเลย
มันแปรเปลี่ยนไปหมดแล้วอะ คือกำลังบอก คือกำลังบอกว่าไม่แน่นะเขาบอกว่าเมืองไทยอาจจะมีหิมะตกไม่แน่นะไอ้ประเทศที่หนาวๆอาจจะร้อนก็ได้นะอาจารย์ผมว่า
คือมันมีความเป็นไปได้
เออ
คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไป
ๆอืมๆ
คนเราเองเนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ๊ยมันไม่เคยมี
อืม
มันไม่เคยเกิด
ก็เหมือนน้ำท่วมนี่ไง
มันไม่ใช่หรอกมันเป็นไปไม่ได้สึนามิไม่เคยมีในโลกในแห่งความเป็นประเทศไทยเลยเนี่ยถามว่ามีแล้วอ่ะ
ผม อาๆมาเต็มๆแรงด้วย
มีแล้วแล้วเสียชีวิตเนี่ยเฉพาะในไทยเราเองเนี่ย20,000 กว่าคนอ่ะ
ครับ
เป็นความเสียหายที่ใหญ่หลวง
ผมเนี่ย อาจารย์ช่วงที่ก่อนน้ำท่วมไม่ใช่ว่ารื้อของเก่านะผมไป
อ่า
<chuckles> ที่เชียงใหม่นั่งเครื่องไปทำงานนะครับก็จอดรถที่ดอนเมือง
ครับ
ก็ถามรปภ.
<laughs>
พี่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นะโอ้ยเขาก็หัวเราะ โอ้ยถ้าเผื่อดอนเมืองท่วมนะตา
ดอนเมือง
<laughs> ประเทศไทยอยู่ไม่ได้
อ่า
โอ้โหเป็นไงล่ะผมอยากเจอคนนั้นเลยเดี๋ยวชี้หน้าเลย
<laughs>
ดีฮะ เราก็สาบอกพี่ประมาทไม่ได้เขาหัวเราะไงเขาไม่เชื่อไงคนเราอ่ะ
ใช่ครับ คราวนี้เนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่า
อ่าฮะ
เมื่อเราเองเนี่ยเจอดาวเสาร์
ครับ
นะครับวิธีการที่เราจะป้องกัน
อืม
นะครับป้องกันภัยอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากอำนาจของดาวเสาร์
อือฮึ
นะครับในคัมภีร์โบราณเนี่ยเขาให้สร้างพระนาคปก
ครับ ชัดเจนอาจารย์
ซึ่ง ทำไมพระนาคปกเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าในคัมภีร์โบราณเนี่ยสร้างพระนาคปกเพื่อ
อือฮึ ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ย
อือฮึ
เกิดภัยอหิวาตกโรคเกิดโรคเขาเรียกโรค
อืม ครับครับ
หาสมัยก่อนนะครับเกิดกาฬโรค
อะฮะ
นะครับเกิดภัยนี้ขึ้นมา
อาๆครับผม
ก็มีการสร้างพระนาคปกขึ้นมาเขาถือว่าพระนาคปกเป็นพระคุ้มโทษคุ้มภัย
ครับครับ อือฮึ อืม
คุ้มครองดวงชะตา
ครับ
นะครับซึ่งนำไปใช้ได้ค่อนข้างดี
อืมๆครับ
เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดในช่วงหลัง
ในช่วงหน้านะฮะ
ในช่วงหน้าถัดไป
แต่อย่างที่บอกนะครับเบรกนี้เดี๋ยวเรามาเรื่องชะตารายวันนิดนึงนะฮะประจำวันอาทิตย์ที่
นะครับ ใช่ครับ
8 เมษายน
ครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นพาหน้าปกเมื่อวานนี้ถ้าเผื่อว่าตอนนี้เนื่องจากว่าระบบ CG เรามีปัญหา
ครับ
เมื่อวานนี้มาองค์ดำเปี้ยมเลยเพราะโดนน้ำท่วมอย่างที่บอกนี่เป็นพระหน้าปกที่มาจากบ้านเราก็เลยคุยกับอาจารย์เลิกกับอาจารย์กิติว่าเราน่าจะทำถ้าเผื่อใครที่สนใจนะครับเพราะเมื่อวานคนโทรมาเยอะมากเนี่ยฮะองค์เมื่อวานนี่บอกว่าดำเมี่ยมเลยฮะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เลิกครับ
ครับ ครับ
พระหน้าปกผมเนี่ยโดนน้ำท่วมอาจารย์บอกว่ามะขามมะขามนี่คือน้ำมะขาม
ครับ
มะขามเราเนี่ยฮะไม่น่าเชื่อฮะ
มาขามบ้านเราเนี่ยแหละ
ถ้าเผื่อว่า CG ใช้ได้นะฮะจะ before after ให้ดูเมื่อวานนี้องค์ดำเมี่ยมเลยคนโทรถามโอ้ยสวยงามมากนะแต่ไม่เห็นรายละเอียดเพราะว่าน้ำท่วมดำเพราะน้ำก็คือผมพูดนะ1
ครับ
เดือนเต็มๆผมยกหนีไม่ได้แต่ว่ามองแล้วว่าโดนท่านนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเรียกไอนะ
อ่า เขาจะมีการลาม
ไอเขาเรียกว่าไอแล้วนะไอน้ำต่างๆมาห่อหุ้มท่าน
ใช่ครับ คือ หลักการทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน
อ๋อ
นะครับก็คือโลหะสัมผัสกับออกซิเจน
ก็ดำ
จะทำให้เกิดการสัมผัสตัวขึ้นมาทำให้เกิดคราบ
อ๋อครับผม อ่ะ
อันเนื่องจากเป็นคราบจากปฏิกิริยา
อืมอืม
นะครับก็เลยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นคราบดำขึ้นมา
ครับผม นะครับแต่ตอนนี้ก็คือโทรหาอาจารย์กิติว่าโทรหาอาจารย์เลิกอาจารย์กิติว่า
เป็นลักษณะนั้น ครับ
ถามอาจารย์เลิกว่าใช้อะไรขัด อาจารย์บอกมะขามเปียกจีวรมะขามเปียกนี่ฮะลิ้นมะขามเปียก
ครับ
สวยงามฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเบรกหน้านะครับว่า เราตั้งชื่อไว้อย่างไรนะครับเพียง
ครับ
99 องค์เท่านั้นเมื่อวานคนโทรมาเกือบ40 คนละ
ครับ
นะครับแค่นี้ก็จบเลยนะครับ99 องค์นะสำหรับพระหน้าปกบอกรุ่นก่อนได้ไหมอาจารย์ พระพุทธ
ชายันตี
ชยันตีทวีปรก
พระวีปก
นะครับนี่ฮะที่ชื่อนี้นะฮะแล้ว
นะครับ ก็พอดีสร้างในตอนพุทธยันตีพอดี
นะครับผมชัดเจนแล้วเขาเรียกว่า พระหน้าปกนี่คือคุ้มครองทุกเรื่อง
ครับ
นะครับบารมีสุดยอดแล้วนะครับเป็นหน้า9องค์นะครับครอบนะครับท่านแล้วก็ขด 4ขด
ครับ คือในทางโหราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีดาวเกต
อือฮึ อืมอืม
ซึ่งเลข9เนี่ยเป็นมงคลที่สุด
ครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเลข9เป็นมงคลเนี่ย
อือฮึ
เมื่อมีพญานาค9เศียร
อืมอืม
นะครับคุ้มครองดวงชะตา
อืมอืม
คือการสร้างพระเนี่ยจะต้องคือจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมาบรรจุดวงชะตา
ครับ ครับผม
นะครับเราก็จะทำพิธีที่เป็นพิธี ปั้น
อืมอืม
พิธีบวงสรวงสร้าง
ครับครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่สร้างเนี่ยจะต้องมาบรรจุดวงชะตาตัวเอง
อือฮึ อืมอืมครับผม
นะครับ 99คนเนี่ย
อะฮะ
นะครับที่เป็นเจ้าของเนี่ยหมายความว่าก็จะมาลง
อา ครับ
เอาดวงชะตา นะครับดวงชะตาของพ่อแม่ลูก
อะฮะ อาๆครับผม
นะครับทุกคน
อืมๆ
นะครับในวันที่วันเททองหล่อพระเนี่ย
อืมๆครับๆ
นะครับจะต้องเอาแผ่นยันดวงของตัวเองเนี่ยมาลงด้วย
อืมๆ ครับๆอืมๆ
เสร็จปุ๊บแล้ววันบรรจุดวงเนี่ยจะต้องมาใส่ดวงตัวเอง
อืมๆ
ใส่ดวงตัวเองเสร็จปุ๊บวันที่ปลูกเสกก็ต้องมาด้วย
ครับ ครับครับผมชัดเจน
ดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการทำพิธีเนี่ยสูงมากแล้วถามว่ากำไรไม่ต้องไปพูดถึง
อือฮึครับๆอาครับผม
อันนี้เราทำเพื่อ
อะฮะ
ให้เกิดเขาเรียกว่าเกิด
อะฮะ
ความมุ่งมั่นศรัทธาที่ทุกคนที่นับถือพระพุทธศาสนาอยู่เนี่ย
ครับ อืมๆ
ได้มีอะไรที่มันปกป้องคุ้มครองดวงชะตาตัวเอง
ครับ อืม ครับผม
นะครับแล้วก็จะเป็นพระประจำตระกูลด้วย
อาครับผมชัดเจน
นะครับเป็นพระประจำตระกูล
อะฮะ
นะครับแล้วก็เราจะมีพิธีปลุกเสกที่ดีเรากำลังดูว่าควรจะเป็นพระรูปใด
ครับ ครับผม อานะครับผม
นะครับเป็นลักษณะนั้น
ครับผมอะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเบรกนี้ฮะชะตารายวันครับ
นะครับ ครับ
คนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำวันอาทิตย์เนี่ยครับอาจารย์ <laughs> อาทิตย์ที่ 8 เมษา
คือวันอาทิตย์วันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะต้องมีเรื่องเคลียร์
อืมๆ
นะครับเคลียร์งานเยอะ
อืมๆ อือฮึๆ
นะครับมีงานเข้ามาให้สะสางค่อนข้างมาก
ครับๆอืมๆครับ
การเงินช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เรื่อยๆ นะครับมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับความรักที่ทุกคนกำลังมีอยู่ในช่วงนี้ก็กำลังจะถูกพัฒนาไปในทิศทางที่ดี
อือฮึ อืมๆ
นะครับการงานการเงินความรักสุขภาพของคนเกิดวันนี้นะครับคนเกิดวันที่วันนี้ต้องระวังเรื่องท้องไส้
ครับ อืมๆ
นะครับกินอะไรเข้าไปก็ต้องระวังนะครับ
ครับ
ระวังเรื่อง
อือฮึ
สุขภาพท้องนะครับจะมีท้องอืดท้องเฟ้ออะไรพวกนี้อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงชะตาชีวิตในวันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นั้นถ้าถามว่าโดยรวมดีไหมก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ถึงกับเลวร้ายมากมายแต่มันงานเยอะ
อะฮะ ครับๆอืม อะฮะ อืม ครับๆอืมๆ
มันจะมีอันนู่นอันนี้อันนั่นมาให้จัดการค่อนข้างเยอะ
ครับ อือฮึ
นะครับสีที่เป็นมงคลเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในกลุ่ม
ครับ
สีแดงกับสีส้มนะครับตามอิทธิพลของดวงดาวนะครับ
อืม ครับๆครับผม
เป็นลักษณะนั้นนะครับ สำหรับคนเกิด
วันจันทร์ครับ
นะครับวันจันทร์ตาม ตามโหราวันจันทร์เนี่ย
ครับ
นะครับวันจันทร์ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าการงานเนี่ยค่อนข้างเคร่งเครียด
อืม
นะครับมีงานเข้ามาต้องเคลียร์บ่อยๆนะครับปัญหาก็คือ
อือฮึๆ
ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเข้ามาต้องแก้ปัญหา
ครับๆ
นะครับจะมีสัพเพเหระเรื่องใหญ่ๆเข้ามานะครับระวังเพื่อนร่วมงาน
อือฮึ อืม
นะครับที่อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องกระทบกระทั่งกันพอสมควร
ครับๆครับ
ครับสำหรับเรื่องการเงินเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รายได้ดีขึ้น
อืม
นะครับมีอะไรมีจ็อบใหม่ๆมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้แบบมีรายได้
ครับ อะฮะ
เพิ่มจากรายได้ที่มีอยู่
อืมๆ
ตามดวงชะตานะครับส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ถือว่า
ครับๆอือฮึ
ก็เป็นอะไรที่บางคนอาจต้องมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น
อืม
นะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับความรักความสัมพันธ์ยังเป็นอะไรที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับโดยรวมนะครับสีที่เป็นสีมงคลก็จะอยู่ในกลุ่มสีทองนะครับสีทองกับสีม่วง
ครับๆ อืม ครับผม ครับ อือฮึ ครับ
นะครับตามอิทธิพลของดวงดาวนะครับคราวนี้นะครับ
อืม
คนเกิดวันอังคาร
วันอังคารครับอาจารย์ครับ
นะครับคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องอาศัยความพยายามนิดนึงในการทำงานนะครับปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามาก็ไม่ถึงกับหนักหนาแต่ว่ามันจะเป็นงานที่ต้องใช้เวลาและใช้
ครับ อืมครับ อืม
เขาเรียกว่าใช้ความตั้งอกตั้งใจในการทำพอสมควรนะครับต้องรับผิดชอบค่อนข้างมาก
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้ก็ถือว่า อาจจะต้องไปขอหยิบยืม
อือฮึ อืม
คนใกล้ชิดนะครับอาจจะเป็นอะไรที่ยุ่งๆนะครับส่วนเรื่องการเงินที่กำลังยุ่งๆอยู่หลายๆคนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ อือฮึ
ไปพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องได้ในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ความรักเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังดูใจกันอยู่
ๆอะฮะ
เป็นช่วงที่กำลัง พยายามปรับความเข้าใจกำลังดูใจกันอยู่ว่าจะไปถึงไหน
ครับ อืม
ลักษณะนั้นนะครับเรื่องสุขภาพสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้นะครับถือว่าไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลมากมายนะครับจะมีเรื่องเครียดวิตกกังวลเรื่องปวดหัวนิดหน่อยอะไรลักษณะนั้น
ครับ อือฮึ อืมๆ อือฮึๆ ครับๆ
นะครับสีที่เป็นสีมงคลก็คือสีเหลือง
อืม
นะครับกับสีเขียวสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้นะครับ
ครับ อือฮึ
เป็นลักษณะนั้นนะครับ
อา ครับผม
คราวนี้
วันพุธครับ
นะครับถ้ามาดูในโคจรวันพุธ
อะฮะ
ตามอิทธิพลของวันพุธเนี่ย
ครับ
นะครับวันนี้โคจรวันพุธถ้าถามว่า โดยหน้าที่การงานของคนเกิดวันพุธวันนี้กลางๆนะครับมีงานเข้ามาให้เคลียร์ให้ดูนะครับ
อะฮะ อืมๆ อือฮึ ครับ
ค่อนข้างสูงพอสมควร
อะฮะ
นะครับแต่ว่าเรื่องงานช่วงวันอาทิตย์วันนี้ถือว่าไม่มีอะไรเข้ามาให้
ครับ อืมๆอาครับผม
วิตกกังวลมากมาย นะครับความรักก็เรื่อยๆ
ครับอาจารย์
นะครับกลางความสัมพันธ์ก็ไม่ถึงกับหนักหนาอะไรมากมาย
อืม
นะครับแต่มีแผนของการเดินทางไกล
ครับอืม
เกิดขึ้นสำหรับคนเกิดวันพุธที่จะเดินทางไกลไปไหนมาไหนวันนี้นะครับอุปสรรคไม่มี
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพของคนเกิดวันพุธวันนี้
อือฮึ
นะครับต้องระวังเรื่อง การเดินเหินระวังกล้ามเนื้อ
อืม
นะครับระวังเรื่องของปวดข้อปวดเส้นเอ็นกระดูกอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็สีที่เป็นมงคลนะครับก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มสีส้มกับสีชมพู
ครับ อืม อือฮึ อืม
นะครับ
ครับผมชัดเจน
คราวนี้ นะครับวันพฤหัส
ต่อไปวันพฤหัสครับอาจารย์
นะครับโคจรของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้นะครับในเรื่องการงานถือว่าวันนี้มีโชคนะ
ครับ อ้าวเหรอครับอาจารย์
คนที่ทำงานในวันอาทิตย์วันนี้มีโชคสำหรับคนเกิดวันพฤหัส
ครับ พฤหัสอืม
นะครับเป็นวันที่มีโชควันหนึ่ง
ครับ
นะครับหมายว่าจะไปติดต่องานกำลังนั่งคุยกันติดต่อหมายความว่ากำลังนัดกัน
อา อะฮะ
นะครับคนขายประกันวันนี้
ครับ
นัดลูกค้า
อือฮึ
คุยสามารถปิดได้ปิดการขายได้นะครับลูกค้า
อืมๆ อืมๆๆ
ตกลงปรงใจในการที่จะทำประกันอะไรลักษณะนั้นเขาเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสในวันอาทิตย์วันนี้เนี่ยถ้านัดใครออกไปเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ย
ครับ อืม ครับ อะฮะ ครับ
ถือว่ามีโชค
อืม
นะครับส่วนเรื่องการเงินก็มีการพัฒนาไปในทางที่ดี
อืม
นะครับมีการใช้หนี้ใช้สินเกิดขึ้นในวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของความรักนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี
อืม
นะครับแล้วก็ สุขภาพสำหรับคนเกิดพฤหัสวันนี้ไม่มีอะไร
ครับอาครับผม
นะครับแล้วก็ ในตำแหน่งของสีที่เป็นมงคลนะครับก็คือสีแดง
อะฮะ อืม
นะครับกับสีน้ำเงิน
ครับ
นะครับอยู่ตรงข้ามเลยฮะไฟกับน้ำเลย
แดงกับน้ำเงินเลย <chuckles>
นะครับอ่ะนะครับ
อะ ต่อไปวันศุกร์ครับอาจารย์
คนที่เกิดวันศุกร์
ครับ
ในวันนี้นะครับ
อือฮึ
วันนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย
ครับ
ต้องระมัดระวังทำงานด้วยความระมัดระวังเขาบอกว่าจะมีเจ้านายจับผิดอยู่
อืม อ้าวเหรอครับ
นะครับทำอะไรพลาดวันนี้คนเกิดวันศุกร์ไม่ค่อยดี
อ้อเหรอครับอืม
ต้องพิถีพิถันในการทำงานพอสมควรนะครับไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้นะครับเพราะว่านะครับมีคนกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะคุณทำงานได้ดีไหมถ้าคุณทำงานไม่ดีก็จะมีคนให้โทษ
อืม ครับ อะฮะ อืม ครับ อืมๆอะฮะ
ให้ทัน อะไรลักษณะนั้นนะครับคราวนี้เรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย
ครับ อือฮึ อืมๆ
นะครับจะมีวันนี้จะมีรายจ่าย
ครับ
เยอะ
อืม
นะครับสำหรับคนที่วางแผนที่จะออกไปเที่ยววันศุกร์วันนี้ถือว่ามีอุปสรรค
อือฮึ
นะครับจะไปบ่ายโมงโอ้ยไม่ไปมีคนมาหา
อา ครับ
จะได้ไปบ่ายสองบ่ายสามลักษณะนั้นนะครับสำหรับคนเกิดวัน
อืม ครับ
ศุกร์นะครับตามอิทธิพลโคจรนะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพ
อะฮะ ครับ ครับ
นะครับเรื่องสุขภาพไม่มีอะไร
อือฮึ
น่าวิตกกังวลนะครับแล้วก็เรื่องสีนะครับสีก็ได้ทุกสีได้ทุกโทนสี
อืม ครับผม
นะครับคราวนี้นะครับ
วันพุธกลางคืนเปล่าอาจารย์
วันพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนเป็น
วันเสาร์ไปยังครับเสาร์ไปยัง
พุธกลางคืนยังนะครับเอาพุธกลางคืนก่อน
อายัง อาครับผม
นะครับพุธกลางคืนเป็นราหู
อืมๆๆ
นะครับเรื่องการงานช่วงนี้พุธกลางคืนถือว่ามีการดำเนินการไปที่นั้นคือพุธกลางคืนต้องดูตั้งแต่6
ครับ อือฮึ
โมงเย็น ใครที่เกิดวันพุธเนี่ย6 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยถือเป็นพุธกลางคืน
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในวันอาทิตย์วันนี้ถือว่าไม่มีอะไรมากมาย
อือฮึ อือฮึอืม
ไม่ค่อยมีงานช่วงนี้เป็นช่วงฟรีสไตล์
อะฮะ ฟรีสไตล์สบาย
นะครับสบายสบายสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน
ๆอะฮะ
นะครับการเงินก็โอเคใช้ได้ง่ายใช้คล่องอะไรเงี้ยนะครับจ่ายไว
ครับ อืมๆครับผม อืมๆ
นะครับแล้วก็เรื่องของความรักวันพุธกลางคืนช่วงนี้ดี
ครับ อืม
นะครับติดต่อกับใคร กำลังจะ
อะฮะ
คบใครช่วงนี้ถือว่าราบรื่นได้หมดเลยนะครับแล้วก็สีโทนสีวันพุธกลางคืนสีดำ
ได้หมดเลย อะ ครับ
เน้นดำขาวเลยครับ
ทำไมดำขาวอาจารย์
ดำขาว
อือฮึ
นะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ส่งเสริมคนพุธกลางคืน
อืมๆครับผม
นะครับดำกับขาวตรงข้ามเลย
อา
นะครับ
อะสุดท้ายวันเสาร์ครับอาจารย์
คราวนี้ วันเสาร์นะครับในกลุ่มของวันเสาร์
ครับ อือฮึ
วันนี้นะครับในวันอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า
ครับ
จะต้องมุ่งมั่นเรื่องการทำงานเป็นช่วงเคลียร์งานก่อนจะเดินทาง
อืม อืมๆๆอือฮึ
ด้วยส่วนหนึ่ง นะครับวันนี้วันคนเกิดวันเสาร์จะต้องทำงานในวันอาทิตย์
ครับ ครับ
เยอะหน่อย
อือฮึ
นะครับเคลียร์งานวางงานมอบหมายงาน
อือฮึ
จะมีการเดินทางไกลสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับเรื่องการเงินก็เตรียมตัวแล้วครับรายจ่ายแน่นอน
ครับ อืม ครับผม
นะครับมีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะสำหรับคนเกิดวันเสาร์
อะฮะ
นะครับส่วนเรื่องความรักเองในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์ดี
อืม ครับ
นะครับ สุขภาพก็เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องเรื่องคันเรื่องผื่นปวดผื่นอะไรพวกนี้ต้องระวังเรื่องผิวหนัง
อืม อือฮึ
ให้มาก
ครับ
นะครับสีที่เป็นมงคลสำหรับเกิดวันเสาร์นะครับก็คือสีเขียว
อือฮึอืม
นะครับสีเขียวกับสีม่วง
อืม
นะครับโดยรวมผู้เกิดวันเสาร์ดี
อา
นะครับไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะครับที่กล่าวมาทั้ง7วัน
ครับผม นะเรียกว่าชะตารายวันเนาะประจำวันนี้นะครับใครจะทำอะไรก็ลองฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการฟังแล้วกันแล้วก็ชมแล้วกันนะครับอ่ะเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องมีดหมอแล้วก็พระนาคปกนะครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับผม
ชะตารายวัน ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ สักครู่ครับ